หยุดยาวเทศกาลปีใหม่ไปเที่ยวเกาะล้านกัน เย้ มีคนบ่นอยู่ตลอดทางเลยไอเนี่ย
หนูจะหาผัว
ทำไมอ่ะ
อ๋อหนูเหนื่อย นั่งไหนนะ นั่งบนเหรอ
ข้างบนไหมข้างบน น้ำ เมาเมายัง ยังไม่เมาอ่ะ แต่ลมเย็น นี่ดูครับส่วนเกิน
พี่ยอมนะหนูเฮี้ยมาก
เย่ถึงเกาะแล้ว
ปวดแขนแล้ววะ เป่าให้
น้ำ รอรถจากที่พักมารับ
ไม่ใช่ว่า
คนประมาณล้านคนอยู่ที่เกาะล้านครับวันนี้
มิวจอดรถแบบนี้ปะเนี่ย
ฮะ
มิวจอดรถแบบนี้ปะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
รถรถรถ
ปัดโถเอ้ย นั่งคนเดียวได้วะ
เย้ถึงที่พักแล้วที่พักสวยมากครับทุกคนดูบรรยากาศดีมาก นี่ ที่พักคือเลิศ
แล้ว
อันนี้คือห้องของเราครับ เราได้หนึ่งศูนย์สี่ เย่เย่ ขออนุญาตเข้าห้องไปพักผ่อนก่อนนะครับ บ๊ายบาย อยู่ที่หาดตาแหวนครับ คือสวยมากทุกคน บรรยากาศคือดีมาก ไปเล่นน้ำกัน น้ำ น้ำใสมาก ทุกคนดู น้ำทำไมเขาเออดูดิน้ำมันถึงคอเลยอะ เย่ หลังจากเล่นน้ำเสร็จครับ อาบน้ำแต่งตัว ออกไปหาอะไรกิน
กลัวจ้ะ
เออเอาสักเรื่องละ
เดี๋ยวเราคืนก็ได้นะ ถ้าพี่เมาไม่ได้พี่ก็ได้ ตอนนี้มองนะ
วันที่สองครับ อยู่เกาะล้าน กำลังจะขับรถออกไปจุดชมวิว และไปทำบุญกัน เย่
เออใช่เย่ โอ้ย
อุ้ยนั่นนั่นตาย เป็นไงครับหนุ่มมิว
ดีกว่า ตะแหวน
เอาเหรอ
เยอะเลย
เอ้ขึ้นมาถึงแล้วทุกคน
เนี่ยนี่เขาสายไปแต่ตัวทัวยกแก๊ง
สูงมาก แล้วก็วิวดีมาก ถ้าให้ดู ข้างหน้าเราคือหาดตาแหวนนะทุกคน คือแบบน้ำใสมาก มองจากบนนี้ไปคือสวยมาก และคือแดดก็แรง เดี๋ยวเราไปทำบุญกัน เติมพลัง กับโกโก้และชาไทย อืม ดูนางนี่ ได้อะไรกิน
โกปั่น
<laughs> กินแต่โกโก้แหละ
โกโก้
อยู่ที่หาดเทียนครับ ทะเลสวยมากทุกคนดู น้ำคือเย็นจึ้ง แต่แดดแรงไปหน่อย ดูทุกคนดู
เฮ้ยอย่าเพิ่งกิน
ไปกินข้าวครับ เติมพลัง นี่ เล่นน้ำวันที่สองครับ ที่หาดตาแหวนเหมือนเดิม วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคนเยอะมาก ดูสิ เล่นน้ำเสร็จแล้ว หิว ไปหาของกินกัน เจอแล้ว
ไป
เย้ได้ส้มตำปูปลาร้ามากินกัน เดี๋ยวไปหาของกินที่ตลาดต่อ ไป เด็กเอ็น entertain ลูกค้า กินจนได้ใช่ไหมมิว สุดท้าย
นี่ไงมีไข่ด้วย นิว
ไม่กินไข่
ของผมหอยหวานครึ่งโลครับ อย่างเดียวครับ เท่าไหร่ครับ โอเคครับร้อยห้าสิบ เรียบร้อยครับ กินหอยหวานครึ่งโล รอเขาย่างให้ ใช่ไหม ใครอยากกินหอยหวาน
ฉันนะสิฉันนะสิ
<laughs> เดี๋ยวรอเขาย่างให้ครับ หลังจากกินข้าวอาบน้ำเสร็จครับ จะเดินไปดูคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่จ้า
เย้